สวัสดีครับผมในคลิปนี้อยู่ในแอป TikTok นะครับบนมือถือผมจะมาพาเพื่อนๆนะครับไปกดบล็อกคนที่เราไม่ต้องการจะพูดคุยกับเขาและไม่ต้องการเห็นเขากันครับผมวิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกในหน้า TikTok นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของคนคนนั้นนะครับที่เราต้องการจะบล็อกนะครับไม่ว่าจะเป็นการ search จากข้างบนนะครับ search ชื่อเขาหรือว่าเลื่อนผ่านแล้วก็เจอรูปโปรไฟล์เขาก็กดเข้าไปได้เลย
Okay.
อ่าเดี๋ยวผมจะทดลองบล็อกคนนี้ให้ดูนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของเขาแล้วนะครับ มันจะมีเมนูจุดๆๆสามอันทางด้านบนนะครับเราก็กดเข้าไปครับผม จากนั้นตรงเมนูทางด้านล่างตรงนี้เขาจะมีคำว่าบล็อกอยู่นะครับหรือว่าที่เป็นรูปกลมๆและมีขีดฆ่าให้เราแตะลงไปได้เลย แล้วเขาจะถามว่าเราต้องการบล็อกจริงหรือเปล่านะครับให้เรากดไปที่คำว่าบล็อกครับผม และเพียงเท่านี้นะครับเราก็บล็อกเขาเรียบร้อยแล้วนั่นเองอ่าแบบนี้เลยเพื่อนๆก็กด back กลับไปใช้ TikTok ได้ตามปกติเลยครับผมโอเคลองนำไปทำกันดูนะครับมีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ